Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ วันนี้ป้าสุจะพาท่านผู้ชมมาหยอดหอยหลอด นี่นะคะป้าสุก็จะมากับ นี่ เจ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจป้าสุ อยู่ตรงนี้นะ ห้ามไปไหน ไปกันค่ะ นี่นะคะเจออีกรูนึงนะคะนี่เดี๋ยวป้าสุจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวขอป้าสุกลับกล้องแป๊บนึงนะคะ เนี่ย ที่ป้าสุเจอ รูหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่า รอบบริเวณปากรูของหอยหลอดเขาจะ เป็น สีเหลืองๆเห็นไหมคะขุยเป็นขุยเหลืองๆนี่นะคะถ้าอย่างเงี้ย จะมีตัวหอยหลอดอยู่ เดี๋ยวเราลองมาหยอดกันดูนะคะ ดูที่จะขึ้นไหม เห็นไหมคะมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าสุก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ นี่นะคะป้าสุก็ทำการเปิด ปากรูเขาไว้เป็นหลุมๆนะคะเพราะว่าอากาศร้อน แทบไม่ทันเลยค่ะหยอดไม่ทันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราหยอดไว้เดี๋ยวเราจะมาตามเก็บกันทีหลัง นี่นะคะสุกแล้ว หยอด เปิดตาไว้นะคะเพราะยิ่งอากาศร้อนยิ่ง หอยเขาก็ร้อนนะคะในทรายร้อนเขาก็ จะ เปิดปากดี นี่นะคะ ป้าสุก็จะไล่หยอดเดี๋ยวเรา มาตามเก็บเอา น้ำปูนก็เริ่มหมดนะคะ บางครั้งถ้าบางทีเราแทบไม่ต้องหยอดปูนนะคะแค่เราเปิดเอาไว้ พอเราเปิดเอาไว้ แดดส่องเข้าไปในรูเขาก็จะ ออกมา นี่นะ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยอันนี้ตัวเล็กปล่อยไปก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะตามเก็บนะคะที่เราหยอดเมื่อกี้นี้ นี่นะที่ป้าสุ ไล่หยอดตะกี้นี้แล้วก็ เดินตามเก็บเขา อุ้ยอย่างนี้ตัวหนึ่ง นี่ เดี๋ยวป้าสุ น้ำปูนหมดอุ้ยนี่อีกรูนึงนะคะเนี่ยเปิด น้ำปูนจะหมดนะเดี๋ยวป้าสุไปผสมน้ำปูนแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวเรามาดูรูนี้กัน นี่นะคะ เจอ รู ตรงนี้ตัวจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ถ้าตัวไม่โตเท่าไหร่เราก็ย้ายที่นะคะ ป้าสุก็จะดูไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เจอตรงนี้ ถ้าอย่างนี้ตัวไม่ค่อยโต เห็นไหมคะเขาจะหนี ได้แล้วนะคะ คือน้ำยังลงไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะให้ดีต้องน้ำลงแห้งมากๆค่ะ แบบทรายแห้ง เงี้ยเขาจะ เปิดรูหอยดีมากเลย นี่เราก็จะหายากมองยากหน่อยนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญ นี่ ป้าสุเห็นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้องอาศัยความชำนาญนะคะ เราจะดูว่าตรงไหนเป็นรูหอย ตรงไหนเป็นรูปูอะไรเงี้ยค่ะนี่นะออกมา มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะคอยมองหาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวป้าสุ เอาหอยไปเก็บไว้ในถังก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน รูนี้จะได้ไหม หยอดเลยค่ะ หยอดเลย มาแล้ว เขาจะตกใจเสียงนะคะ ตัวใหญ่มากเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ตัวเกือบเท่านิ้วป้าสุเลยนะคะป้าสุนิ้วใหญ่ นี่นะคะ เป็นรูหอยหลอด เราก็เอาน้ำปูน แหย่ลงไปให้ตรงรูเขานะคะ มาแล้ว ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็อีกรูนะคะ เราจะสังเกตเห็นมีขุยเหลืองๆนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งปูนกินหมาก ใช้ได้ทั้งปูนขาว เกลือป่นก็ใช้ได้นะคะ เกลือป่น เกลือปรุงอาหารเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ อยู่ที่พื้นที่นะคะ ว่าพื้นที่เราเป็นแบบไหน อย่างต่างประเทศเขาจะใช้เป็นเกลือนะคะ เนี่ยค่ะ สุเห็นอีกรูนึงเนาะแถวนี้ นี่นะคะนี่รูนะ นี่นะคะ จะมีขุยเหลืองๆมีรูมีขุยเหลืองๆเราก็หยอดไปให้ตรงรูเขานะคะ มาแล้วค่ะ ตะกี้ไปสุดได้แล้วนะ3ตัว ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวป้าสุจะหยิบหอยหลอดให้ดูที่ป้าสุหามาได้ นี่ค่ะ หอยหลอด เต็มเลย
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย